โอเคก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราจะมาเล่น capheny ให้ดูนะทุกคนนะ เป็นเซตที่แบบว่า ไม่โหด <laughs> เออนั่นแหละ นี่เป็นสูตรผมนะ จำแล้วนำไปใช้นะทุกคน เวลาการเล่น capheny หรือแครี่เนี่ยมันเป็นสูตรของผมพยายามมา เนี่ยดักพุ่มสองฝั่งนะพุ่มไหนก็ได้ นี่เราก็ตีเก็บ stack ปุ๊บ แล้วก็พุ่งใส่บู บูมบูมเป็นไง ถึงก็หนีกลับบ้าน อะไร อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ตีไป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  ตีไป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 อย่าไปกลัวเนี่ยเห็นไหม ของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้เฮ้ยระวังวิกเตอร์เฮ้ยเพื่อน วิกเตอร์อยู่ในพุ่มโอเค ออกมาแล้วจะฆ่าเพื่อนเราไม่ได้หรอกเฮ้ยฆ่าฆ่าได้ไงวะนะ เฮ้ยวิ่งเร็ว <laughs> โหวิ่งเร็วจัด อะไรอะอะไรอะกลัวที่ไหนอะ เพื่อนมาออกมาดิเฮ้ยรออยู่เนี่ย ไปไปวิกเตอร์ หิวเหรอทำไมดี ออกอะไรดีเนี่ย คิดไม่ออกเลย ผมอยากลองรองเท้าเนี่ยอยากลองสไตล์ใหม่บ้าง ส่วนใหญ่คนออกแต่อะไร ตีดูดเลือดเอ้ย รองเท้าตีไวอ่ะ อยากออกแปลกแนวอ่ะ อยากแหวกแนว อยากแปลกแนวให้แตกต่างเอ้ยไม่ใช่ดิ ก็ต้องพูดว่าอะไร อยากโดดเด่นต้องแตกต่างเออ เฮ้ยบวกกันหรอวะ รออยู่นะ รออยู่นะ รออยู่นะรออยู่นะ ก็ได้แค่นั้นแหละก็ได้แค่นั้นแหละ ก็ได้แค่นั้นแหละ ก็ได้แค่นั้นแหละอะไรอะไรก็ได้หิวเหรอ ก็ได้แค่นั้นแหละทุกคน เราอย่าไปเกรงนะ อย่าไปเกรงอย่าไปเกรงอย่าไปเกรง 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 อย่าไปเกรงโอ้ยดูของจริงทุกคนเขาเล่นกันอย่างนี้ เอากดวาร์ปไม่วาร์ปโอ้ ดูไว้ดูไว้นะจ๊ะ ดูแล้วจำนำไปใช้นะทุกคน ว่าของจริงมันเป็นยังไง อยากจะทิ่มแต่นิ่มไปหน่อยนะน้องอยากเกิดก็เปิดมาเฮ้ย พูดเยอะไปแล้วนะเราอะ <laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดี อะไรมวยเออ ว่าจะไม่ออกกันเวทสักนิดเลยนะตอนนี้ ไม่กลัวหรอกเวทสองตัวเข้ามาเถอะ ผมว่าผมโหด ไม่ใช่ดิ ว่าต้องบอกว่าหลบเก่ง ตุบ ตุ่ม โอ้แค่นี้ก็ ร้องจากแล้วเนี่ย ดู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  ปืนกล แม่สาวปืนกลหนักรู้จักปะน้อง capheny ถึงจะเบาไปเถอะโดน nerf เลเซอร์ไปก็เถอะ ก็ไม่ได้หวั่นสักเท่าไหร่หรอก เฮ้ย ตาย <laughs> ตกใจสิ เวลาเล่นเนี่ย เนี่ยเนี่ยเกมเกมขึ้น ต่อยแรงแล้ววะต้องใส่ต้องเอากันเวทแล้วมั้ง จู้ตุ่ม ถือว่าตีเล่นนะเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนเราบวกกันนะ กลัวที่ไหนนะ อุ้ย ไม่ตายอ่ะ โหคิดว่าเพื่อนจะกลับมายกให้ <laughs> มายกช้าเกินเพื่อนขอโทษที่ห้าวไป เออ โอเคเราออกดูเลือดนี่เลยเนี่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 ย เฮ้ยเราจะออกดูเลือดที่มันได้คิดดีวะ ไอเนี่ยไอเนี่ย ไม่ใช่อะไร Bowl of Slaughter อ่านออกได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเรียบร้อยเอ้ยเกือบตาย หกหนึ่ง จะคุ้มไหมเนี่ย Bowl of Slaughter เนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกมั้ง แต่ก็เดี๋ยวค่อยออกก็ได้ ตุ้ม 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 เฮ้ยทำไมไม่เข้าวะอู้อะไรอะน่ะตีตัวใกล้เฉยเลยโอ้ เพื่อนเราไม่โหดเลย อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> โทษไปทั่วเลย <laughs> ห้าวเองห้าวเองเมื่อกี้ แต่ผมเล่น capheny ก็อย่างนี้เลยนะค่อนข้างห้าว เพราะว่า ได้ทุกคนนะ จะมัดรวมมาก็ได้อะ โอเค อืมเอาไงดี ผมว่าต้องออกตีเร็วอะ ตีช้าไปเพราะว่า ตอนนี้ไอ้ตัวนี้มัน เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ตูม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  ตูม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  เออ เฮ้ยโดนได้ไงวะ capheny นี่ของจริงแล้วเนี่ยคนนี้ใครเล่นเนี่ย ฮีโร่มันมันอยู่ที่หลังพวงหลังคนขับก็ผิดดิ ตุ่มอะไร ทำอะไร เฮ้ยอยากซื้อเกิดมา แล้วกดเกิดมาไม่ได้ดูขอโทษเพื่อน อุ้ย เมื่อกี้ดูแต่อันนี้ดูแต่ท่าทางของแดดเมื่อกี้ ว่ามันจะยังไง ก็เลย เป็นอย่างที่เห็น ขอโทษด้วย เออ การเล่น capheny สำหรับผมนะ ต้องเล่นแบบ ห้าวๆถึงจะโหด ไม่ห้าวมันไม่โหดหรอก หาตังค์ช้าเกิน โอเค กันกลางดีกว่านะคิดว่า โอ้ยไม่ทัน โอ้โดนใบ โอ้ชักจะโยนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว เอาดีๆแล้วดีๆขอโทษเลย เลือดไปก่อน แล้วตอนนี้เราจะยังไม่ ไม่รีบออกโมดานะ น่าจะมีแค่ซุป ซุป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  ที่ตีไม่เข้าเราก็จะตีตัวอื่นแทน โอเคเงินเราก็ยังพอมีอยู่แต่เคียร่าเขารวยรวย เอ้ยเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย เฮ้ยทำไม damage ไม่เข้าวะ ฮะ ตอนมันติดอะไม่โดน damage หรอวะ ตอนอยู่ในเขาเรียกว่าในโขดหินเนี่ย ตุ่ม ตุ่ม เดินกับพี่นี่น้องลิศอย่าไปเกรงกลัวเขา เช็คก่อนเช็คก่อน เขาดักอยู่แถวนี้แหละ เห็นปะ โอเคได้อย่างนี้ อย่างนี้ได้เลยเนี่ยอย่างนี้ได้อย่างนี้อย่างนี้ได้เลยเนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮู้อยากโดนนะอยากโดนชนนะ อยากเกิดก็บอกให้เปิดมา โทนก็เล่นห้าวเหมือนกันนะ <laughs> ห้าวเหมือนใครนะ เหมือน capheny ไง ตุ่ม คามาน ลอย <laughs> มึงโดนล่าแล้วมึง เฮลิคเตอร์ ทำอะไรหืมหืมโดนล่าแล้วมึงอะโดนล่าแล้ว เฮ้ยอลิสน้องลิสน้องลิสอย่าอย่าน้องลิสผม เฮ้ยออกพีเอส ออกของผิดเฉยเลยของผิดเฉยเลย อยากโดนคีร่าอยากโดนคีร่ามาดิมาดิมาดิรออยู่รออยู่มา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  อยู่ไหน ไม่มากลับแล้ว เมื่อกี้ออกของผิดนะ ผมจะออกอันนี้ก่อน เราค่อยขายทีหลังก็ได้ จังหวะนี้เราก็ตีมังกรเพราะรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ตีมังกรเลย เอาอะไรซุปอะไรซุปโอ้โหยิงไม่เข้าเลยวะ เห็นป่ะทุกคนเมื่อกี้ ว่ายิงไม่เข้าขนาดไหน ก็มา ก็มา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  ก็มาก็มาโอ้คนที่ไหนดูดิดูการเล่น <laughs> <laughs> ดูการเล่นไว้นะทุกคน จบเลยปะจบเลยปะ โอ้ยอยากจบอะอยากจบอะ อืม อยากจะจบจังเลย ไม่ออกแล้ว เปลี่ยนใจไอ้มุลงมุลาแล้ว ออกนี้แม่งเลย ออกมาตีใครเหรอ ไม่ต้องห่วง carry กับ mage อืม ที่เหลือก็ปล่อยปล่อยไป <laughs> ทีมกูไปไหนหมดเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้สู้ได้นะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาค้ำให้เราอะ หรือที่จริงเราวิ่งหนีก็ได้ <laughs> อืมแจ่มแมวไปเลย อื้อหือซุปแม่งตายยากแท้วะ ไม่ซุป เจ้าจะรอดไปให้ได้ โอเค น่าจะจบแล้วแหละเกมนี้ โอเคครับ ถ้าอยาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ อาจจะไม่มี สาระเท่าไหร่นะ แต่ก็ เอาความขี้โม้ความบันเทิงไปหน่อยก็แล้วกัน พยายาม